สวัสดีครับผม ผมชื่อนายพัชรพล เจริญพลงาม ชื่อเล่น ชื่อยนต์ อายุ สามสิบแปด ปี น้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ครับผม